สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม ทุกคน มาพบกันในวิชาพระพุทธศาสนานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องของพระรัตนตรัยไปแล้ว คลิปนี้เราจะจึงจะมาเรียน สำหรับทุกข์หรือธรรมที่ควรรู้นะคะ คือความจริงว่าด้วยทุกข์ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หลักธรรมที่ควรรู้เพื่อให้รู้ความจริงของการเกิดทุกข์ได้แก่ หนึ่ง ขันธ์ห้าค่ะ การที่จะดับทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้ ต้องรู้ว่าชีวิตมีลักษณะอย่างไร ในทางพระพุทธศาสนา ชีวิตประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่าง เรียกว่าขันธ์ห้าอันได้แก่ หนึ่ง รูป คือส่วนที่เป็นร่างกายรวมถึงพฤติกรรมทั้งหมดของร่างกายด้วยนะคะ สอง เวทนา ที่ไม่ได้หมายถึงความสงสารที่ใช้กันทั่วไป แต่หมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นต่อสิ่งที่รับรู้นั้น สาม สัญญา ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงคำมั่นสัญญานะคะ แต่หมายถึงการกำหนดหมายรู้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไร อันเป็นขั้นตอนถัดจากเวทนานั่นเองค่ะ สี่ สังขาร หมายถึงสิ่งที่ปรุงแต่งจิต เช่น แรงจูงใจหรือสิ่งกระตุ้นผลักดันให้มนุษย์กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นผลรวมของการรับรู้ ความรู้สึกและความจำได้ ที่ผ่านมานะคะ เช่น ตารับรู้วัตถุสิ่งหนึ่ง รู้สึกว่าสวยดี จำได้ว่ามันเป็นวัตถุกลมๆใสๆ แล้วเกิดแรงจูงใจผลักดันให้เอื้อมมือไปหยิบมาเพราะความอยากได้ ขั้นตอนนี้เรียกว่าสังขาร สังขารจึงเป็นขั้นตอนที่ก่อให้เกิดพฤติกรรม ซึ่งมีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ฝ่ายดีเช่นศรัทธา หิริ สติ กรุณา ปัญญา เป็นต้น ฝ่ายชั่วเช่น โลภะ โทสะ มานะ ทิฏฐิ มัจฉริยะ เป็นต้นค่ะ และห้าคือวิญญาณ วิญญาณคือการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าและใจ สำหรับธรรมที่ควรรู้เพื่อให้รู้ความจริงของการเกิดทุกข์อีกหนึ่งอย่างก็คือไตรลักษณ์นะคะ ซึ่งไตรลักษณ์แปลว่าลักษณะสามอย่าง หมายถึงลักษณะสามประการของสิ่งทั้งปวง ลักษณะของสิ่งทั้งปวงสามประการมีดังนี้ค่ะ หนึ่งคืออนิจจตานะคะ แปลว่าภาวะที่ไม่คงทนถาวรหรือภาวะไม่เที่ยงค่ะ สองคือ ทุกขตา แปลว่าภาวะที่ทนไม่ได้หรือภาวะที่ขัดแย้งไม่สมบูรณ์ สามคืออนัตตานะคะ คือภาวะที่ไม่มีตัวตนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ